มา สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมากับ test อีกแล้ว ใช่ช่องนี้ test แน่นอน ก็วันนี้เป็น test ที่ผมว่าน่าตกใจ แล้วก็น่าตื่นเต้น สำหรับผมนะ ระหว่าง Lyra กับ Alyss เนี่ย ระหว่าง Lyra กับ Alyss comp Lyra คอเดียลินกับ comp Alyss คอเดีย เอ้ย Alyss ซากิลิน เออ เวลาเล่นจริงอะ test damage ออกมาแล้วมันจะ ต่างกันมากน้อยแค่ไหนเนาะ เออ โดย comp ที่ใช้ก็คือ Lyra ใส่สี Lyra นะครับ คอเดียใส่สีคอเดีย แล้วก็ลินใส่สีลินนะ ส่วน ทีมน้ำแข็งจะเป็น Alyss ใส่สี Alyss ซากิใส่สีซากิ แล้วก็ลินใส่สีลินครับ ทั้งหมดอาวุธทุกชิ้นเป็น หก ดาวนะ ซี หก แล้วก็ matrix ทุกชิ้นจะเป็น สาม ดาวทั้งหมดนะครับ มาเรามาเริ่ม เออมันติดด้านบนอ่ะ ดูไม่สวย เอ๊ะ เอ๊ะ โอเค มาเริ่มกันที่ Lyra นะ Lyra ก่อนนะ นี่ อ่า ใครที่ยังไม่รู้ว่า Lyra เล่นยังไงนะ คือด้วย ด้วย rotation ที่ผม เคยลงไว้ ถ้าฝึกจนคล่องแล้วตอนนี้มีเทคนิคที่ง่ายกว่า rotation ของ Lyra ระหว่าง test พูดไปเรื่อย พูดไปด้วยเลยกันเนาะ จะได้แบบทีเดียวเผื่อใครพลาดคลิป rotation มาฟังคลิปนี้ก็ได้ ไม่ดิ คลิป rotation ต้องฟังอยู่ดี เพราะคลิป rotation มันสอนเรื่องการ cancel discharge cancel เอ่อ skill ยังไง damage ไม่หาย แล้วก็ทำแฟนตาเซียยังไงบ้างเทคนิคต่างๆเนาะ อันนี้ก็จะเป็น เพิ่มเติมแล้วกัน เวลาเราสับเปลี่ยนอาวุธอะ Lyra ต่อยๆอยู่เราจะเปลี่ยนอาวุธเมื่อไหร่ เปลี่ยนมาเป็นคอเดียใช้ skill คอเดียวางวงหลินแล้วตามด้วย discharge Lyra แบบในคลิปตอนนี้นะ เราพอ Lyra ต่อยปุ๊บเราให้ดูคลิปตรงนี้ มาดู buff มาดู buff ข้างล่างนี้นะ ตอนนี้อยู่แถวสองตรงกลางเนี่ย พอมันถึงใกล้ๆข้อสุดท้ายเนี่ย ใกล้ข้อสุดท้ายเนี่ย เห็นปะผมจะเปลี่ยนอาวุธทันที อ่า แค่นี้เลยครับ ถ้าทำทุกอย่างเป็นตั้งแต่คลิป rotation แล้วคลิปนี้คือดูแค่นี้เพิ่ม damage คุณจะนิ่งเหมือนเดิม เผลอๆดีกว่าเดิมด้วย อ่ะเนี่ย เห็นป่ะ พอถึงข้อสุดท้ายปุ๊บ เป็นคอเดีย แล้วก็ skill หนึ่ง ตามด้วยวางวงหลินแล้ว Lyra เหมือนเดิมเลย ไม่ต้องสนใจว่า discharge จะอยู่ตรงไหนเนาะ สนใจนิดหน่อยพอ อย่างนี้ต้องดูหน่อยละว่าถ้าเกิดเราสับแล้วมันจะไป discharge ที่หลินไหม ถ้ามันไม่ใช่ก็ช่างมันไม่มีอะไร ถ้ามัน discharge ที่หลินคุณ cancel หลินทิ้งเลยนะ cancel หลินแล้ววางวงแล้วต่อ Lyra เลยนะ damage ดีกว่า test จะเป็นสองนาทีเนาะเหมือนเดิม อ่ะเนี่ยพอถึงข้อสุดท้ายปุ๊บ อ่า เห็นว่าเปลี่ยนอาวุธ ตามนี้เลยเล่นง่าย เล่นง่ายเข้าใจง่าย damage ดี ไม่ผิดหวัง Lyra ครับ อุ้ย ต่อยต่อยอยู่หมัดไม่ <laughs> เมื่อกี้ bug เพิ่งเห็นนะเนี่ย เพิ่งเห็นในคลิปว่าหมัดมันไม่ต่อยนะเมื่อกี้ damage ขึ้นอย่างเดียว อ่ะตอนนี้สองนาทีก็ปาไป ร้อยห้าสิบห้าแล้ว เท่าไหร่วะ ร้อยห้าสิบแปด เนาะไม่พลาดเนาะร้อยห้าสิบแปด อืม อ่ะร้อยห้าสิบห้าจุดแปดดิพูดผิด เออร้อยห้าสิบห้าจุดแปด ร้อย ห้าสิบห้าจุดแปด ต่อไปไปดู ของ Alyss Alyss อันเนี้ย ผมไม่ได้เล่นเอง ผมให้เจ้าของ ไอ ดี เล่น เพราะ damage เขาทำได้ดีกว่าที่ผมเล่น แต่ว่า stat ใช้ stat เดียวกันเนาะ เมื่อกี้ผมไม่ดู stat ยังวะ เออว่ะลืม ลืมลืมลืม เอ่อ stat อะมันจะ เป็น อืม ประมาณนี้นะ แล้วก็ อันนี้อีกคลิปหนึ่ง อันนี้ของคุณ Analyze Analyst คือพอดีให้เขาอัดมาให้แล้วเสียงมันไม่มีเนาะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะ ให้ดู stat stat อยู่ไหนนะ จำได้ว่าเขามีอัด stat มาให้ด้วย เนี่ยนี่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  อ่า อย่างนี้ อ่า ก็คือคีต่างกันนิดหน่อยเนาะ แล้วก็ ค่า force เขาอยู่ สองหมื่นสามพันห้าร้อย นะ ของผมอยู่ สองหมื่นสามพันสองร้อย นะ ตามนี้เลย อยากเอานี้ไปอยู่ต้นคลิปจังเลยอะ <laughs> ไม่ทันละ โอเค ก็ เดี๋ยว เดี๋ยวผมตัดอันนี้มาไว้อยู่ตรง test ซากิ เอ้ย test Alyss แล้วกัน คนที่กดมา test Alyss จะได้เห็นว่าเนี่ยมันมีการ test stat นะ โอเค ตามนี้นะ อ่ะเราปิดคลิปทำไมวะ เมาแล้ว อ่ะ นี่ทำไมเสียงมันหายวะ คือแอปมันดูดเสียงผมไป อ๋อนี่ อันนี้ อันนี้เขาเคลียร์ buff นะ เคลียร์ buff ตึ๊ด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 น่าจะใกล้เริ่มละ โอเค ไปดูกัน step ของคุณ Analyze ซึ่งสามารถดูอันนี้แล้วไปแก่กันเองได้นะว่าแบบ rotation เป็นยังไง เพราะว่า rotation เขาดีกว่าผมจริง คือณ ณตอนนี้ผมก็ไปลองหัด rotation เขามาแล้วนะ ซึ่ง damage เยอะขึ้นจริง เออ แต่ไม่รู้ว่าผมอาจจะยังกดได้ไม่เป๊ะเท่าเขา เออ มันจะมีจุดตรงนี้ที่ใช้ตีธรรมดาเนาะ จนหลอด discharge ใกล้เต็มแล้วเปลี่ยนเป็นหลิน เราใช้ skill หลินวางวงแล้วไปซากิทำให้เกิดแฟนตาเซีย เออ จุดเนี้ยเป็นจุดที่ต่างกันกับหลายๆคนที่ใช้ skill เราก็เปลี่ยนเลย พอเปลี่ยนไปที่ตัวอื่นเลย หลอด discharge ขึ้นช้ากว่า เออ เนี่ยแล้วก็มีการ cancel วงหลิน เอ้ย cancel discharge หลินเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวคลิป rotation จะทำอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวขอผมสำเร็จวิชาก่อนนะ อย่าง อย่างที่ผม เอ่อ ได้พูดไปสองสามรอบแล้วเนาะว่า comp น้ำแข็งเนี่ย เอ่อ เป็น comp ที่ damage สูงจริง แต่แกว่งมาก ถ้ากดแบบไม่คิดอะไรแล้วกดกดกดไปอะ damage ตกควบเลย แต่ถ้าเกิดวางแผนมากด rotation ดีๆ damage สูงปี๊ดเลย เออ ตามนั้นเลยครับ อันนี้ผ่านไปจะถึงนาทีครึ่งแล้วนะ นาทีครึ่งยังทะลุร้อย เอ็ม ไปแล้ว ร้อยสี่ เอ็ม นะฮะ คือเหมือนมันมันไม่สามารถพูดให้ให้สั้นได้อะในการสอนการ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 อธิบาย rotation ของ comp Alyss อะมันไม่สามารถพูดพูดให้จบสั้นๆได้ มันค่อนข้างยาวแล้วก็ละเอียด เออ จริงๆ เดี๋ยวเดี๋ยวไว้ผมทำ rotation มา หลักๆก็คือ discharge ที่ Alyss เนาะ แล้วก็พยายามใช้ Alyss ตี อย่าเสียการ reset โดยใช้เหตุ เออ พวกการ reset skill หลินกับ reset ซากิต้อง manage ดีมากๆอะร้อยสี่สิบสี่ ร้อยสี่สิบสี่จุดหนึ่ง ร้อยสี่สิบสี่จุดหนึ่งนะครับ เอ เดี๋ยว หา notepad ไม่เจอ ร้อยสี่สิบสี่จุดหนึ่ง เอ็ม เดี๋ยวเปิดเครื่องคิดเลข อ่า ร้อยห้าสิบห้าจุดแปดหารร้อยสิบสี่จุดหนึ่ง ต่างกันที่ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ อ๋อเยอะ เยอะกว่าที่คิด ตอนแรกคิดว่ามันน่าจะเยอะกว่าแค่สักประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย แต่ก็ใกล้เคียงนะ ร้อยสี่สิบสี่ แปดเปอร์เซ็นต์ นะ แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตามนั้น อ่ะ สำหรับ conclusion ของผมนะ สำหรับผมนะ ผมคิดว่า คือผมมาเห็น test จากหลายๆแหล่ง หลายๆช่องทำไว้ รวมถึงเป็น paper test paper test ไม่ใช่ paper paper test นะ ที่บอกว่า Alyss มี damage ที่สูงกว่า Lyra หรือเท่ากันโดยที่ไม่ต้อง เล่นปาร์ตี้นะ แต่เท่าที่ผม test มา ค่อนข้างเห็นชัดเจนว่า Lyra damage สูงกว่า comp Alyss แต่ก็สูงกว่าตามที่ test นี่แหละครับ ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ อย่าง อย่าง อย่างที่ผมบอกว่าผมรู้สึกว่าจริงๆมันน่าจะสักแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำเนาะ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ เออ แต่ก็นิดหน่อย แปดเปอร์เซ็นต์ ผมเลยรู้สึกว่าแบบมันค่อนข้างน่าตกใจนะกับผลที่ test ผล test ที่ออกมาเป็นแบบนี้ แล้วก็คิดว่าเพื่อนๆหลายๆคนคงรู้สึกมันค้านหรือเปล่า เพราะว่า เดี๋ยวว่าว่ากัน เออ Lyra comp ทำ damage ได้ดีกว่า Alyss ประมาณ แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตามนี้เลย อย่างไรก็ตามนะ ในไบกอนอ่ะ มันจะ เอ่อ Alyss อ่ะ รู้สึก จะดูดีมากใน ไบกอน เพราะว่าพอ Alyss มาแล้วแบบแรงขึ้นกันพรวดพราดเลยเนาะ เหตุผลเพราะว่า Alyss มี skill เอ โอ อี damage ที่ค่อนข้างกว้างมาก แล้วก็ทุก skill ของ comp เนี่ยเป็น เอ โอ อี damage เอ โอ อี หมายความว่า Area of Effect คือโจมตีเป็นวง เป็นวงกว้าง กด skill แล้วออกเป็นวง ออกเป็นหมู่ มันไม่เหมือนคอเดียที่โดนเป้าเดียว หรือว่าโดนทีละเป้าอ่ะ เออ หรือ Lyra เอง skill หนึ่งมันไม่ได้กว้างมาก หรือรวมถึงการต่อยที่เป็น damage หลักของ Lyra เนี่ย ระหว่างกดต่อยอ่ะ มันก็ต่อยแค่ไปข้างหน้าเนาะ แบบ การต่อยมันไม่ได้กว้างมากอะ damage หลักมันเลยไม่ได้กว้าง มันเลยมีเรื่องของการ grouping mon เข้ามา เออ ตอนนี้ผมยังไม่สามารถตัดสินได้เนาะว่า Lyra หรือ Alyss ใครเก่งกว่ากันในไบกอน เออ คือต้องบอกว่าเซิร์ฟไทยอ่ะ คนเล่น Lyra น้อยมาก สัดส่วนของคนเล่น Lyra มันโคตรน้อยเลยอ่ะ คนที่กด Lyra มาเต็มสุดๆเลยเนี่ย มันอาจจะมีแค่สัก สามคนต่อเซิร์ฟ เซิร์ฟ Scarlet กับเซิร์ฟ Odyssey อาจจะมีแค่เซิร์ฟละ สามสี่ คนอะไรเงี้ย หรือว่า ห้าคน แต่ว่าคนที่ไต่ไบกอนจริงจังอาจจะแค่คนเดียว ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเกียร์เขาของถึงไหม stat ถึงไหมอีกถูกไหม มันมีหลายปัจจัย มันไม่เหมือนน้ำแข็งที่คนเล่นกันเยอะมาก แล้วก็ลงทุนกันเยอะมาก เป็นร้อยคนได้ในเซิร์ฟหนึ่งที่แบบคนกดมาเต็มๆอ่ะ เออ แต่ว่า แต่ว่านะ ผมสามารถพูดได้ว่า ในชั้นที่เป็นบอสอะ ชั้นบอสของไบกอนอะ Lyra ทำ damage ได้ดีกว่า Alyss แน่นอน เพราะมันไม่ต้องกรุ๊ปมอนเนี่ย เออ แต่ถ้ามันเป็นบอสที่มีเกาะหนาๆก็ไม่แน่นะ เพราะซากิยังเบรกเกาะชัตเตอร์ได้ดีกว่า Lyra สำหรับคอนเทนต์อื่นครับ Void Abyss กับ Origin คอนเทนต์ End Game ของเราที่เพิ่งมาใหม่ ก็เป็นคอนเทนต์ที่สนุกท้าทายมาก มาก ๆ เลย Lyra จะดูดีกว่า Alyss ในเรื่องของการเอาตัวรอด ซึ่งสองคอนเทนต์เนี้ยต้องใช้การเอาตัวรอดค่อนข้างสูง นั่นหมายความว่า Alloy กับ Origin เนี่ย Lyra ยังมีความสำคัญอยู่ Lyra เป็นตัวที่มีความสำคัญมาก ๆ เวลาเล่นคอนเทนต์ที่เป็นทีม อย่างไรก็ตามเนาะ เวลาทำคอนเทนต์ปาร์ตี้อ่ะ Alyss มันจะได้ buff อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จากกีเวียส เพราะฉะนั้นไอ้ที่ damage Lyra เยอะกว่า แปดเปอร์เซ็นต์อ่ะ จะกลายเป็นน้อยกว่าเลย เพราะ Alyss ได้ buff ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถูกไหม ทำให้ Alyss ดูทำ damage ได้เยอะกว่า Lyra เวลาลงเป็นปาร์ตี้เนาะ แต่แต่ไอเรื่องการเอาตัวรอดเนี่ย มันมีความสำคัญเวลาเล่นเกม เวลาเล่นแบบ end game content อะนะ คือถ้าเกิดคุณมีความสามารถในการเอาตัวรอดที่ต่ำกว่า damage คุณก็จะต่ำกว่า ตอน test กับกระบองเพชรอะมันไม่ต้องภาวะพะวงเรื่องเลือดหรือเอาตัวรอดหรือการใช้ discharge เพื่อหลบ skill บอส แต่ว่าเวลาเล่น end game content อะคุณจะต้องใช้ skill ในการหลบบอส หรือการเสีย dash บางครั้งเพื่อหลบ หรือการ dash เพื่อเปลี่ยนตำแหน่งยืนของตัวเอง Alyss Alyss ยังไม่สามารถยืนอยู่กลางวงเราให้มอนกระทืบเล่นได้ ถึงจะมี skill กันตายให้ครั้งหนึ่ง แต่มันคือครั้งเดียวต่อ หกสิบ วิ มันใช้ได้มีประโยชน์ แต่ไม่ได้ให้คุณมายืนแทงหรือทำให้ rotation มันสมบูรณ์ แบบขนาดว่ารวบมอนยืนตีกลางวงได้ตลอดเวลา มันไม่เหมือน Lyra ที่ก็ต่อยไปอ่ะ ก็ต่อยไป แล้วถึง Lyra จะกด dash ก็ยังมี damage อีก dash แล้วกดต่อยต่อได้เลย damage มันแทบไม่หาย เออแต่ผมไม่ขอสรุปนะว่าอะไรจะดีกว่ากัน เอาเป็นว่าเวลาลงคอนเทนต์ปาร์ตี้คุณก็ต้องมี Lyra หนึ่งคนไม่ว่าจะมาจาก support หรือมาจากตัว damage เอง เพราะต้องทำกีเวียสแน่ๆ แต่แนะนำยังไงก็ต้องเป็น Lyra ที่เป็นทีม damage เพราะว่ากีเวียสตลอดเวลาแน่นอน ถ้ามาจากทีม support คุณอาจจะไม่ได้กีเวียสตลอดเวลา อ่า ก็นี่คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณแล้วก็เจอกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้หน่อยนะครับผม จะเป็นกำลังใจให้ผมมากๆเลยครับ ขอบคุณมากครับ